เล่าลูกหลานฟังพระสมเด็จวัดระฆังรู้ยัง ยากทำเทียม พยายามจะหามุม ถ่ายภาพ ถ่ายเนื้อ ให้ท่านให้เพื่อนๆได้เห็น ได้เห็นได้ชัดเจนที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยไม่มีกั๊ก ไม่มีกั๊ก อยู่ที่ไฟ ไฟเราอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร เนี่ยอยากให้ท่านได้เห็นเห็นเนื้อ เห็นเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังก่อนเบื้องต้นเลยเห็นเนื้อ เห็นเนื้อเห็นพิมพ์เห็นธรรมชาติสามหลักที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย พยายามจะถ่ายภาพให้ท่านได้เห็นชัดที่สุดเด่นชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย ท่านดูเนื้อนะครับเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ ที่ผู้คนเข้ามาถามว่าทำไมไม่เหมือนของเซียน เนี่ย ไม่เหมือนของเซียนนะฮะ ในพระสมเด็จวัดระฆัง พยายามจะถ่ายเนื้อ ถ่ายเนื้อให้ให้ท่านได้เห็นให้ชัดเจนที่สุด เนี่ยให้ชัดเจนที่สุด เนี่ยไฟของเรายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนี่ยพระทำมือยุคโบราณ ในพระสมเด็จวัดระฆัง ผมย้ำทุกครั้งทุกคลิป ว่าพระสมเด็จวัดระฆังของจริงของแท้ของถึงท่าน ต้องยุบแน่นยุบแน่นแอนตัวแข็งเป็นหิน แข็งเป็นหินแต่หนึกนุ่มนวลนวลตานวลฉ่ำไม่ได้แข็งเป็นหินเป็น เอ่อเป็นสะท้อนแสงเป็นอันนั้นไม่ใช่ที่สะท้อนแสงนี่ไม่ใช่ของเทียมทิ้งไปได้เลยเป็นของเทียมไปเลย พระสมเด็จพระระฆังไม่มีการสะท้อนแสงหนึกนุ่มนวลนวลตานวลฉ่ำเป็นอย่างอัศจรรย์คือ เนื้อคล้ายๆมีชีวิตที่ท่านบรมครูบอกว่าเนื้อคล้ายๆมีชีวิต เนี่ย พระสมเด็จวัดระฆัง พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อมวลสารต้องถูกทำ ริ้วร่องรอยคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตี เนี่ยเวลาตะแคงท่านจะเห็นผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงหนึกหนึกนวลนวลที่เด่นชัดที่สุด นี่ขอบข้าง ย้ำให้ท่านดูขอบข้างเนี่ย เนี่ยขอบข้างในพระสมเด็จวัดระฆัง การปาด การปาดสมัยโบราณเป็นลักษณะการปาด เนี่ยที่บอกว่าไม่เป็นการตัดไม่เหมือนสมัยนี้ ที่พระทำเทียมไม่รู้ไม่รู้คนทำเทียมเขาไม่รู้ เขาไม่รู้เขาไปทำกรอบสวยกริบกริบ ใหม่ๆจริงๆแล้วพระสมเด็จวัดระฆังพระร้อยกว่าปีลักษณะการทำมือ handmade ทีละองค์ทีละองค์เนี่ยปาด ท่านครูท่านครูยุคเก่าๆยุคที่ไม่มีผลประโยชน์ท่านก็ชี้มาแล้วท่านได้เห็นของเก่าๆเป็นลักษณะการปาด โดยเส้นตอกหรือของมีคมตัดท่านก็ไม่ทราบแต่เนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยของขอบยุคโบราณเนี่ย ให้เห็นกันชัดๆเนี่ย ผมเอาองค์จริงเอาของจริงมาถ่ายกันเลยไม่ต้องรูปภาพ เอาของจริงมาถ่ายจะได้ชัดที่สุด ชัดเจนเนี่ย เพียงแต่ไฟยังไฟยังไม่ดีเท่าไหร่ไฟยังไม่ดีเท่าที่ควร ใช้ไฟเนี่ย เนี่ยท่านขอให้ท่านดู เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย คล้ายๆสีมะกอกที่ท่านครูบอก แล้วแล้วแต่พิมพ์ แต่พิมพ์นี้เป็นคล้ายๆ สีมะกอกสุกเนี่ยสีมะกอกสุกนวลนวล ขาวขาวนวลนวลเหลืองเหลืองมนมน เนี่ยเหลืองเหลืองมนมนคล้ายๆ คล้ายๆสีมะกอกสุกเนี่ย ผสมผสานกันไปทั้งองค์ นะ ไม่มี การตายตัวแต่เนื้อแข็งเป็นหินหนึกนุ่มนวลนวลตาเนี่ยเนี่ย การตัดขอบ การปาดปาดยุคโบราณเนี่ยในเส้นเส้นบังคับตัดเส้นกรอบกระจกปาดลงข้าง แล้วก็ปาดหลังปาดปาดลงอีกทีหนึ่งนี่ถือเป็นทีเด็ดไปเลยในพระสมเด็จวัดระฆังผมพูดทุกครั้งเนี่ยถือเป็นทีเด็ด เนี่ยปาดปาดลงแล้วก็ปาดข้างอีกทีหนึ่งเนี่ยเป็นการตัดมือสมัยโบราณ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขอบข้างเนี่ย เนี่ยขอบข้างเอากันชัดๆที่สุด ในพระสมเด็จวัดระฆังทั้งสี่ทั้ง ขอบทั้งสี่ด้านเนี่ยเป็นการปาด เนี่ยการปาด นี่ ด้านซ้ายองค์พระเนี่ยไม่ตัดเลยเนี่ยเสียดาย ท่านคงเสียดายเนื้อเนี่ยถอดพิมพ์ออกมาเลย เนี่ยเส้นบังคับตัดเนี่ยเส้นกรอบกระจกบังคับตัด ท่านไม่ได้ตัด เสียดายเสียดายเนื้อ เนี่ยถอดแบบแม่พิมพ์ออกมาเลย ถอดแบบแม่พิมพ์ออกมาเลยเนี่ย เนี่ยส่วนที่ต้องต้องตัดเนี่ยส่วนนี้เนี่ย เนี่ยตรงนี้เนื้อวิ่งเป็นเส้นเนี่ย นี่เป็นธรรมชาติเป็นเป็นเป็นธรรมชาติของของเนื้อที่ไม่ได้เป็นไม่ใช่ไม่ได้เป็นจุดเด็ดขาดอะไรหรอก เป็นเนื้อเวลาเป็นเนื้อปิ้นปลิ้นเป็นปื้นเวลาเอาถอดพระออกจากแม่พิมพ์ก็ติดปลาก็เลยดูให้ดูเป็นเป็นของแท้เป็นของไม่ใช่เป็นของทำเทียมไปเลย เป็นทีเด็ดเนี่ยเป็นมุมทีเด็ดเนี่ยคราบใครเก่าๆฝังแน่นคงทนได้ย้ำมาแล้วเดี๋ยวต้องตัดมุมนี้เนี่ยมุมกรอบกระจก นี่หลักฐานสำคัญที่สุดเพื่อนๆขอท่านเพื่อนๆจงดูอย่า เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะครับดูวัดระฆังอย่าเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับดูวัดระฆัง เดี๋ยวผมจะสอนซ้ำๆอยู่อย่างนี้แหละ ค่อยๆดูอย่าเบื่อเลยครับเพราะท่านถ้า ศึกษาเผื่อโชคดี ขั้นแรกเลยจะต้องไม่ต้องไม่ต้องจ่ายสตังค์ก่อน เนี่ยเส้นซุ้มแป้วซ้ายเนี่ยด้านนี้แป้วซ้ายลีลาของ เส้นซุ้มครอบแก้วเนี่ยเป็นลีลา เนี่ยเป็นลีลาพระสมเด็จ เป็นลีลาโค้ง เนี่ย เนี่ยเป็นโค้งเป็นลีลาเป็นย้วยย้วยการย้วยเป็นเส้นย้วยไปย้วยมาเนี่ยไม่เป็นเส้นตรง นี่ในพระสมเด็จวัดระฆังทุกมุมมอง เนี่ย เนี่ยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยด้านนี้แป้ว แป้วซ้ายที่เขาบอกแป้วซ้ายเนี่ยแป้วซ้ายเนี่ย ส่วนนี้สูงที่สุดเนี่ยส่วนนี้สูงที่สุดส่วนด้านฝาก็ เนี่ยเป็นลักษณะเส้นซุ้ม เส้นซุ้มเส้นขนมจีนเนี่ยที่ผมเคยยังยังไม่ได้พูดเยอะเส้นขนมจีนเนี่ยจะลอยอยู่ด้านบนเนี่ย ลอยเด่นอยู่ด้านบนเลยแล้วก็ slope ลง ที่ฐานนี้จะไม่เป็นกำแพงจะไม่เป็นกำแพงไม่เป็นสี่เหลี่ยม slope ลง slope ลงไหลลื่นลงอ่ะไหลลื่นลงมายังผนังคูหาเนี่ย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะไม่เป็นกำแพงนี่คือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังพระถึงยุคแทงแท้ที่ท่านบรมครูได้พูดเสียงดังๆไว้เลย เนี่ยวัดระฆังเนี่ยต้อง ไหลลื่นลงทั้งทั้งทุกมุมเนี่ยมุมนี้ท่านดูดีๆนะ เนี่ย slope ลง slope ลงนี่คือเป็นพระยุคโบราณเนี่ยพระยุคโบราณ เนี่ยทุกอย่าง เนี่ยพิมพ์ ขอให้ท่านดูเลยครับ กี่ร้อยคลิปกี่พันคลิปกี่หมื่นคลิปถ้ามีเวลาเข้ามาดูเลยไม่มีการมาหลอกคน เนี่ยอยากให้ท่านได้ดู ดูเนื้อนี่เนื้อเนี่ยเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ท่านไปดูเถอะเป็นเนื้อพระยุคโบราณละ พระแจก เป็นพระแจกพระยุคโบราณแจก ท่านสมเด็จโตทำแล้วก็แจกทีละองค์ทีละองค์ เนี่ยแทบแจกทีละองค์บาง องค์สมัยก่อนเขาบอกว่าไปลงรักลงรักน้ำเกลี้ยงรักน้ำดำ รักน้ำดำก็ผิวก็จะติดดำทงทาน หลุดล่อนยากถ้ารักน้ำเกลี้ยงก็ถึงเวลานี้ก็หลุดล่อนหายไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ยหลุดล่อนหายไปหมดแล้ว แต่พระจริงๆจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยเป็นพระแจกแจกมือทีละองค์ทีละองค์เนี่ย สะอาดเขาเรียกว่าสะอาดสะอาดที่สุดอะ ส่วนที่ขึ้นมาบนผิวก็คือเป็นคราบแป้ง ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงด่างด่างหนึกหนึกนวลนวล เนี่ยเนี่ยคือเป็นทีเด็ดของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนื้อฉ่ำๆหนึกหนึกไม่มีในพระเกจิไม่มีในพระธรรมเทียมนี่ได้ฟันธงได้เลย เนี่ยเนื้อเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เหลืองเหลืองนวลนวลด่างด่างขาวขาวคล้ายๆเนื้อ มะกอกสุกที่ท่านครูมะกอกสุกเนี่ย เนี่ยบางก็เป็นเนื้อขนมตุ๊บตับแล้วแต่มุมแล้วแต่มอง เนี่ย เนี่ยเป็นพระยุคโบราณเนี่ยเนี่ยเขาเรียกเนื้อละลายเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังมีมีมีจุดเด็ดขาดอีกอย่างก็คือเนื้อละลายเนี่ย เนี่ยทั้งทุกมุมต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อละลายผ่านกาลเวลามาช้านานแล้ว เนื้อละลายไหลลื่นลงไม่เป็นมุมไม่เป็นปม ไม่เป็นปุ่มปมใดๆทั้งสิ้นในพระสมเด็จวัดระฆังเป็นปุ่มปมเป็น รอยแตกอ้า อะไรพวกนี้ไม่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 ใช่วัดระฆังแล้ว วัดระฆังทุกส่วนส่วนไหนก็แล้วแต่ต้องยุบแน่น แตกถ้าส่วนที่แตกมาตั้งแต่สมัยโบราณส่วนนั้นที่ยุบลงไปก็จะแน่นแข็งแกร่ง นี่นี่คือเป็นเอกลักษณ์ไปแล้ว แน่นแข็งแกร่ง ไม่มีแตกระแหงอ้า เห็นเป็นหลุมโพรงอะไรพวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วัดระฆัง ฟันธงได้เลยผมฟันธงได้เลยไม่ใช่วัดระฆัง เดี๋ยววัดระฆังจะต้อง เนี่ย ยุบแน่น เนี่ยขอบด้านข้างนี้ถ้าส่องกับกล้อง กล้องเล็กๆเนี่ยจะมองเห็น จะมองเห็นมวลสารวัสดุ เล็กๆหรือจะเป็นก้อนขาวผงพุทธคุณเป็นก้อนๆอยู่บริเวณริมๆแต่มีน้อยมีไม่เยอะ ประเภทที่มีเยอะๆเลอะเทอะไม่ใช่ที่มองเห็นเด่นๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่วัดระฆังพระสมเด็จวัดระฆังต้องฝังฝัง ฝังแน่นคงทนอยู่ด้านในเนี่ย ก็มองเห็น มองเห็นเป็นประปราย มองเห็นเป็นประปราย เนี่ยเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนี่ย การยุบแน่นเนี่ย เนี่ยเนี่ยขอบเนี่ยยุบแน่นที่สุดเนี่ยตรงไหนที่เป็นรอยแตกรอยนั้นอาจจะต้องยุบแน่น ร้อยกว่าปียุบแน่นไปแล้วไม่เป็นหลุมเป็นโพรงฟันธงเลยครับท่านไปดูเถอะถ้าเป็นหลุมโพรงอ้าของท่านโยนทิ้งได้เลย ไม่ใช่พระสมเด็จวัดระฆัง เสียดายสตังค์ อย่าได้เสียสตังค์กันเลย ที่ได้ที่พูดเสียงดังๆเนี่ย เนี่ยพุทธศิลป์ พุทธศิลป์พิมพ์ใหญ่พระประธาน เกศปลี เนี่ย เข่าซ้ายท่านดูเข่าซ้ายเนี่ยเข่าซ้ายในพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยจะนูนเด่นเป็นที่สุดเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เหตุเพราะชายจีวรจากข้อมือเนี่ยพาดผ่านมายังเข่าซ้ายทำให้เข่าซ้ายนูนเด่น นี่เป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังทั้งฐานทั้งสามชั้นฐานหมอน ฐานคมคมฝานตรงกลางปลายฐานมุมสิง ฐานใหญ่หนาทึบแสดงลีลาโค้ง หนาทึบเนี่ย ขอให้ท่านดูเถอะ เนี่ยจะพยายามถ่ายภาพให้ชัด นี่ยังยังถือว่ายังไม่ชัด ไฟยังไม่ได้ ขอให้ท่านติดตามดีๆจะมาทำคลิป ให้ท่านดู ในพระสมเด็จวัดระฆัง เอาของจริงของจริงมาให้ดูกันเลย ในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ เนี่ยช่วยบอกกันต่อๆ เข้ามาเข้ามาดูเข้ามาติดตามดูกดถูกใจให้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่า ท่านเห็นแล้วจะได้มีกำลังใจท่านเห็นแล้วท่านนั่นเองก็มีท่านเห็น สิบ ยี่สิบ ยี่สิบท่านแล้วที่เห็นที่กดถูกใจมายี่สิบ ยี่สิบท่านแล้วที่ท่านได้เห็น ก็ก็ดีใจแล้วแค่นี้ มีคนเห็นสิบคนยี่สิบคนดีใจแล้ว ดดีใจแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วมีกำลังใจ มีกำลังใจมีเวลาว่าง ต้องมีเวลาว่างเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้มีอาชีพไม่ได้มีอาชีพเป็นเป็นเซียนเป็นเซียนพระ เนี่ยไม่ได้มีอาชีพเป็นเซียนพระ ถ้ามีเวลาว่างก็พยายามจะมาทำคลิป จะมาถ่าย เนี่ยจะมาถ่ายไว้ให้ดู ไว้ให้ศึกษาดูไว้ให้ท่านดูให้ไปเปรียบเทียบดูอ่าไปเปรียบเทียบกันดูที่ท่านมองเห็น ตามต่างๆแล้วผมผมจะไม่ไปก้าวก่ายผมจะไม่ไปยุ่งเรื่อง เรื่องเรื่องของคนอื่นอย่างเด็ดขาดเลยเนี่ยให้ดูองค์นี้ท่านเองจะใช่หรือไม่ใช่ก็ขอให้ท่านพิจารณาดู เนี่ยขอให้ท่านพิจารณากันดูใช่หรือไม่ใช่ก็พิจารณากันดู บางคนก็ก็บอกไม่ใช่ ก็ก็ก็ลองดู แต่ว่าคนที่ดูแล้วใช่ดูแล้วดี มีกำลังใจก็กดกดถูกใจให้ด้วยจะได้รู้ว่าเห็นแล้ว นี่เพราะฉะนั้นจะไม่รู้เลย มีคนเข้ามาดูบางคลิปก็ สามร้อยคนก็มีแปดร้อยยังมีเลย ก็ก็ขอบคุณมาก เนี่ยก็มีบางคนก็อาจจะผ่านเข้ามาดู ผ่านเข้ามาดูแล้วผ่านไป เนี่ยแต่คนที่ยังอยู่เพื่อนผมที่ยังอยู่เนี่ย ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เนี่ยขอท่านดูละพิจารณาดูผมไม่มีการมาหลอกคนนะ ขอให้ท่านช่วยบอกเพื่อนๆที่ศึกษาพระสมเด็จหรือว่ากำลังเช่าหาพระสมเด็จขอให้ท่านมาดูมาดูช่องผมก่อน มาดูช่องนี้ก่อน ไม่มีการมาหลอกคนแล้วเวลาท่านไปเช่าไปหาท่านก็ลองพิจารณาดูเฮ้ยอย่าเพิ่งจ่ายตังค์ เนี่ยมาดูก่อนมาดูก่อนเสียดายตังค์ เนี่ย เล่ากันฟังขอให้เพื่อนๆเล่าต่อต่อกันที พระสมเด็จนี้มีไม่มากแล้วก็หายากยากดูยัง วัดระฆัง ยากทำเทียม